สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนมีนาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมเป็นธาตุน้ำนะคะ ตัวเจ้าชะตาได้ราชาไม้เท้า บุรุษผู้มีความกระตือรือร้น มีความรู้การศึกษา มีภาวะผู้นำ มีพลังที่ชัดเจน มีความมั่นคง และร่ำรวยที่ยังหนุ่มอยู่นะคะ คนคนนี้จะดูเด็กกว่าอายุก็ได้เช่นกันนะคะ ราชาไม้เท้าคนนี้หน้าตาแล้วก็ลักษณะท่าทางไม่แก่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังมี passion สูงอยู่นะคะ กรกฎท่านนี้มีเสน่ห์ ต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้แปดเหรียญ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขมักเขม้นเลย ทำไม่ได้มองหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนหรอก คือก้มหน้าได้ก็ทำงานไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น คือจะไม่ฟังอะไรเลย นอกจากทำงานอย่างเดียวเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จ มันมีความมุมานะและมุ่งมั่นไงคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้สามไม้เท้า ตัวสามไม้เท้าเนี่ยก็บอกว่าจะมีการเจรจาต่อรองหรือต้องการความร่วมมือที่ดีจากใครก็ได้ที่เป็นพันธมิตรที่ดี ที่เขาคิดว่าเอ้ยจะต้องไปเจรจาหรือจะต้องไปยื่นข้อเสนอที่มันดีๆหน่อยละเพื่อที่จะได้มีความร่วมมือที่ดีมากขึ้นไปเจริญเติบโตก็ได้คือการเจรจาก็ได้คือการต่อยอดธุรกิจก็ได้แต่ต้องอยู่ในช่วงที่ยังทำอะไรมากไม่ได้ถึงจะเป็นการเจรจาก็แล้วแต่แต่ก็จะบุกไม่ได้หมายถึงว่าเจรจาแล้วก็ทิ้งไว้เพื่อจะรอคำตอบหรือจะเอาคำตอบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเขาอาจจะไม่มีให้คุณนะคะบอกไว้ก่อนต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยได้ The Chariot ตัวคนคนนี้นะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ชนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นคนที่นำสิ่งที่มันต้องตื่นเต้นและทำดีทำชั่วทำให้คนเนี่ยอึ้งอ่ะอึ้งทั้งประเทศเลยอย่างนี้ก็ได้นะการติดต่อหรือสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะติดต่อก็สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จชัยชนะเนี่ยนำมาสู่เขาตลอดไม่มีคำว่าพลาดเลยเพราะเป็น The Chariot ต้องเห็นนะต้องรู้อะทำให้คนแบบอึ้งอะเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะและเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากเลยต่อไปนะคะเขาก็บอกว่าอดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยได้อัศวินเหรียญคือได้เจอคนที่เขารักเกียรติตัวเองคนที่รับผิดชอบงานได้ดีเยี่ยมเลยชอบมากเลยคนคนนี้บอกว่าวิฉันชอบเลยคนรักเกียรติตัวเองเนี่ยมันรับผิดชอบงานจริงๆจังๆเลยอ่ะมันขมักเขม้นเขาอยากให้ได้มาเป็นผู้ร่วมงานกับเขาเพราะเขาเพิ่งเจออยู่ในสามเดือนถึงหนึ่งปีนะคะเขาจะให้เหรียญใครเนี่ยนะคะดูซะก่อนเป็นรูปของเดอะซันนะจะให้ความเจริญรุ่งเรืองกับใครเนี่ยคนคนนั้นต้องมีความดีด้วยถ้าคุณดีไม่พอเหรียญนั้นไปถึงคุณคุณก็จะมีแต่ความเดือดร้อนเท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรมันต้องรู้แจ้งเห็นจริงด้วยเขาถึงจะให้คนคนนั้นไม่ใช่ให้ซีซัวไม่ใช่ต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ราชาถ้วยมาเลยจะได้รับความเมตตาได้รับความเอื้ออาทรจากคนที่รับข้อจำกัดผู้อื่นได้แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนคนคนนี้จะเป็นคนใจดีเป็นคนที่ยอมรับได้หมดอ่ะเออไม่ว่าคุณจะเป็นคนชั่วคนดีแต่ขอเหตุผลหน่อย เหตุผลทำไมคุณถึงชั่ว เหตุผลทำไมคุณถึงดี เหตุผลทำไมคุณถึงอยู่ตรงกลาง จะเป็นคนช่างซักหน่อยๆว่า เออทำไม เพราะอะไร เหตุใดนะ ผลสรุปแล้วเขาจะเป็นคนสรุปเอง พอเขาฟังให้ครบไงฮะ ถึงจะมาสรุปด้วยเหตุการณ์ทั้งหลาย แล้วก็ประสบการณ์ที่เขามีอยู่ หรือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วเขาจะมาสรุป แล้วถามว่าสรุปแล้วถูกต้องไหมออร่าเขาสรุปถูกต้องสิคะ เขาจะไม่เอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีเข้ามาทิ้งนะคะ ราชาถ้วยเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีฐานะมีตำแหน่งนะ แล้วก็มาพร้อมกับสามไม้เท้าคุณเห็นไหมคะเขายืนมองไปที่สามไม้เท้า เพราะฉะนั้นการเจรจาคุณต้องใช้ราชาถ้วย ถ้าคุณทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีจะต้อนรับคุณนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีก็จะเข้าไปหาคุณเช่นกัน มันเปิดโอกาสทั้งสองอย่างเลยค่ะ มันไม่มีการว่าอ๋อสิ่งไม่ดีมาฉันปิดไม่ค่ะ หมดเวลาละ คุณดูนะคะ เริ่มต้นคุณดูดีมากเลย แต่หลังสุดเนี่ยค่ะ คุณต้องชดใช้กรรมมันเราไม่ทราบว่าคุณทำสิ่งใดมา คุณลองเรียบเรียงชีวิตคุณดูสิ วันนี้คุณยืนมา คุณอยู่บนฐานะที่มั่นคงเนี่ย มาจากสิ่งใด ถ้าคุณอยู่ด้วยฟางอ่ะ มันจะล้ม แต่ถ้าคุณอยู่ด้วยความมั่นคงอ่ะ คุณจะไม่ล้มมันไปไหน แล้วที่ถูกต้องด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณยืนอยู่บนกองฟางนั่นนะคะ มันจะล้ม กองฟางกองฟืนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไหม้หมด มันจะไม่เหลืออะไร แม้แต่ที่คุณอยู่มันก็จะไม่เหลือนะคะ ถ้าวันนี้เราทำสิ่งไม่ดีเนี่ยกลับเนื้อกลับตัวซะเถอะค่ะ เลิกมันซะ มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย คนเรามันก้าวผิดก้าวพลาดกันได้ แล้วทำไมอ่ะ ก้าวผิดก้าวพลาดแล้วยังเดินต่ออ่ะ มันก็เรียกว่าเข้ากระดูกดำแล้วใครก็จะมาให้อภัยอ่ะใช่ไหม เปลี่ยนตัวเองใหม่ ทำมันใหม่ ทำสิ่งที่มันดีๆซะ มันได้มันก็ได้กับตัวคุณ ถ้าทำดีคุณจะได้ดีและสำเร็จ แต่ถ้าคุณจะไปเจรจาต่อรองในทางที่ไม่ดีก็ไม่สำเร็จนะคะ ปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไข อัศวินดาบตัวอารมณ์และความเร็วความแรงแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันเนี่ยมันอารมณ์ร้อนว่ะ ฉันเนี่ยมันอารมณ์แรงว่ะ ฉันจะแก้ไขยังไงได้มั่ง พอถึงเวลาอะไรนะ ฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ แต่มันวิบทีไรมันโกรธ มันก็อยู่ที่ตัวคุณอีกอะค่ะ ถ้าคุณยังกำหนดไม่ได้นะคะ ว่าเราจะเป็นทาสของอารมณ์ หรือให้อารมณ์มันไปเป็นทาสเรา เราต้องคิดให้เป็นนะคะ ไปฟังคำขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ว่าดับอารมณ์เนี่ยทำยังไงบ้าง คุณจะทราบเองอะว่าวิธีดับทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ยาก แต่เราไม่ได้ทำเราไม่เข้าใจ อุ้ยอย่าเลยมันไกลเรา มันไกลห่างธรรมะ ก็เราไม่ได้เข้า เราก็ยังคิดว่ามันไกลห่าง แต่เราลองเดินก้าวขาลงไปสักหน่อยสิ เข้าสู่สิ่งที่มันถูกต้อง เราจะไม่ไปสิ่งที่มันมืดต่อไปนะคะ แนวทางแก้ไขก็ให้ก้าวดาบมาเลย มันจบแล้วสิ่งที่เราทำไป มันคือสิ่งที่เราทำ ณ วันนี้เราต้องรับกรรมกับมัน เพราะไม่ได้ก้าวดาบ คุณก็ต้องนอนฝันผวาอย่างเงี้ยไป คิดมากกลุ้มเครียดนะ อยู่ไปแบบเนี้ย ไปสภาพเนี้ยไปก่อน เพราะแนวทางแก้ไขยังไม่ให้เลยอะ เครียดนอนไม่หลับพักผ่อนเยอะๆนะคะ หลับมันให้ลงแล้วก็หยุดซะ ไม่มีใครจองเวรจองกรรมกับคุณและเลิกซะ หยุดไอ้สิ่งที่มันจะใช้อารมณ์แล้วไปตัดสินคนอื่นเขาโดยที่ไม่ฟังเหตุผล เพราะว่าเขาไม่ได้มาทางเราเท่านั้นเอง ทิ้งมันซะ วางมันซะ การใช้อารมณ์ การใช้ความรุนแรง การใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเร็วเข้าว่าเงี้ย โอ้โห มันดีกับเราวันนี้อุชนะแล้ว แล้วเป็นไงฮะ ยิ้มได้แค่วันสองวัน แล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ ทุกข์ถนัดเลย สิ่งที่เราสร้างมันก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวเราเป็นแถวเป็นแนวหมด ปัญหาที่เราสร้างไว้ ทิมเราคิดมาก โดนหักหลัง โดนทรยศ ทุกสิ่งทุกอย่างโดนทรยศหมดเลย เป็นไงฮะ สะใจไหมคะกับสิ่งที่เราทำบางท่านเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกท่านกรกฎบางคนเนี่ยเขาอาจจะตกอับตกต่ำอยู่ด้วยว่ากรรมที่เขาทำเขาก็ยอมรับกับมันเมื่อเขายอมรับกับมันเดี๋ยวถึงเวลาฟ้ามันก็เปิดสำหรับเขาเพราะเขารู้ไงคะว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันไม่ถูกเขาก็จะไปแก้ไขตัวเขาเองเพราะคนเราเนี่ยมันไม่รู้มาแต่กำเนิดแต่เมื่อรู้แล้วไม่ปฏิบัติตามเมื่อรู้แล้วทำนิ่งเฉยกรรมอย่างเดียวค่ะที่รอคุณอยู่แต่ถ้ารู้แล้วแก้ไขทำให้มันถูกสิ่งนี้คือสิ่งที่จริงทำสิ่งที่ดีคุณจะได้สิ่งที่ดีทำสิ่งที่ชั่วคุณจะได้สิ่งที่ชั่วแล้วคุณทำสิ่งใดล่ะคะเดินตรงกลางซะนั่นแหละค่ะสิ่งที่จะวิเศษเลิศเลอมันจะรอคุณอยู่เรารู้อยู่แล้วต้นทางปลายทางมันจะเป็นยังไงเรายังจะเดินเนี่ยแล้วเราจะโทษใครนะตอนเราเดินเนี่ยเราเดินเพื่ออะไรสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยได้ห้าเหรียญตัวห้าเหรียญเนี่ยบอกเลยมันหาทางยากแล้วล่ะวันนี้การหากินยากการอยู่ยากการลำบากการลำบากใจการขาดทิศทางการขาดผู้สนับสนุนการขาดอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาช่วยเหลือเรามันจะไม่มีเลยมันจะหายวับไปกับตาเลยนะคะคนที่เคยหนุนคุณอยู่ที่โอ้โหช่วยเหลือคุณอยู่เนี่ยมันจะไม่มีใครเหลือแล้วนะคะตอนนี้นะเวลานี้คุณควรรู้อยู่กับตัวคุณเองนะคะชาวราศีกรกฎสุขกับเสวยไปละก็เหลือแต่ทุกข์เท่านั้นเองนะคะเอาง่ายๆแล้วกันต่อไปบทสรุปนะคะ judgment สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไว้เนี่ยมันก็จะกลับมาถ้าคุณทำสิ่งที่ดีไว้คุณไม่ต้องกังวลไปสิ่งที่ดีนั้นมันก็จะกลับมาหาคุณหรืออีกในนึงก็คือกระบวนการยุติธรรมก็ได้เช่นกันนะคะมันจะมีข่าวของที่มันเป็นเรื่องจริงๆอะค่ะเปิดเผยขึ้นมาแล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไปเลยว่าโอ้โหกรรมแท้ๆเลยนะ กรรมค่ะอย่าทำให้มันซ้ำรอยนะคะเรามีบ้านอยู่เนี่ยดีอยู่แล้วอย่าทำลายบ้านของเราเนี่ยเราควรช่วยกันปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มันสวยงามขึ้นต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดมันไม่สามารถที่จะอยู่แบบเดิมๆรอวันผุพังอย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็จะต้องเป็นลูกหลานที่มาพัฒนากันไม่ใช่มาทำลายนะคำใดในคลิปทำไมสุภาพรักก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัฐาโลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ